พูดไปพี่พูดเร็วไป แฮชแท็ก Lazada ท้าเล่น X กับ SaveG นะครับ มาชิง Wallet มูลค่า หนึ่งพัน บาทกัน หก รางวัล สาม รางวัลแรกจากผ่านทาง ไลน์ Official ของ Lazada แล้วก็อีก สาม รางวัลเดี๋ยวแจกท้ายรายการผ่านทางเอ่อ Last Live หรือว่าแอปพลิเคชันของ Lazada ที่คุณดูอยู่กันตอนนี้นะครับ มา mission กันดีกว่า
ครับ
mission วันนี้ mission ท้าเล่น
พร้อมทุกเวลาครับ
หรือคุณจะมาท้าเล่นกับเรา
ได้เดี๋ยวผมท้าพี่ เล่นกีตาร์ไปเมื่อกี้
ไม่ตามตามสคริปต์ตามตามสคริปต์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 เออสคริปต์ว่าไง
ครับโอ้ได้ไหมพี่
วันนี้พวกคุณจะมาทำอะไรกันครับ แบบไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
เฮ้ยวันนี้เหรอยังไม่รู้เลยครับ
อืม
เอา
รู้นิดนึง เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมาทำอะไรกัน
อ่า มา
ท้าเล่นหรือท้าเล่น
ตั้งใจมาอยู่กับ Lazada ครับ
อ่า
หลัก ๆเลย
งั้นพี่มีเกมหนึ่งเกมอยากจะให้ทั้งคู่ทำซึ่งผมว่าในไลฟ์หลายคนอยากจะดูอยากจะดูเกมเกมนี้มากๆเกมแรกทุกคนต้องยืนก่อนนะครับ
ครับ อ่า
เชิญเชิญยืนนะฮะยืนนะครับ กล้องหัวน้องล้นไหม <laughs> หัวน้องจีล้นไหม <laughs> โอเคนะฮะเออทีมงานพี่ขอเก้าอี้ต่อให้พิธีกรด้วยนะฮะอ่ะ
ครับ
ทั้งคู่ต้องเล่นเกม
อืม
ครับผม
จ้องหน้ากันนะครับ แล้วก็ทำให้ใครสักคนหนึ่งหัวเราะให้ได้
ง่ายมาก
นี่คือ mission ของเราในวันนี้ง่ายมาก
ถ้าใครหัวเราะก่อนแพ้อย่างเงี้ย
ใครหัวเราะก่อนแพ้
แล้วถ้าแพ้โดนอะไรครับ
และคนชนะเนี่ยก็จะได้แจกของรางวัล
อ่า
พร้อมกับลายเซ็นของตัวเองไป
คนแพ้แล้วคนแพ้โดนอะไร
อ่า คนแพ้ก็จะโดนถมถุยนะฮะ จากท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานของเราทั้งหลาย ก็จะเรียกว่าอายไปประมาณ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี
จริงเหรอครับ
โอเค
แบบนี้ก็จะได้ลายเซ็นแค่ของคนชนะแล้วครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากแจก
ถ้าผมชนะอย่างนี้ถ้าเขาอยากได้ลายเซ็นจีผมโดนโดนกระทืบเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่พวกคุณต้องไปตกลงกันเองนะครับ เพราะฉะนั้น mission ท้าเล่นของเราวันนี้ขอให้ทุกคนยืนประจำที่นะฮะหันหน้าเข้าหากันนะครับ เราต้อง social distancing นิดนึงเว้นระยะประมาณอ่ะพอพอพอไม่ต้องมากอ่ะประมาณนี้อ่ะประมาณนี้โอเคอืมทุกคนช่วยดูนะครับอ่ะใกล้กันนิดนึงครับ ตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะให้หลับตาพักสายตาก่อนเดี๋ยวพี่จะนับหนึ่งสามทำอะไรก็ได้กระพริบตาได้ใช่ไหมแต่ต้องหัวเราะก่อน ใครหัวเราะก่อนแพ้นะ ช่วยดูนะครับ ทุกคนช่วยจับตาดูนะครับหนึ่งสองสามมองหน้ากันเลยครับ เชิญครับ mission เริ่ม มองหน้ามอง หรือจะทำอะไรก็ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตลกจังขำจังอยากดูมากเลยอะดูในไลฟ์ได้ไหมเป็นยังไงบ้างอะ เออพูดได้ส่งเสียงได้ใช่ไหมส่งเสียงได้เลยส่งเสียงได้เลย เอ้ยมาแล้วหนึ่งหนึ่งแอะอืม ดูเซฟก็จะจะตามชื่อนะฮะเซฟเขาก็จะ save ไปเรื่อยๆเขาจะ save ไว้ ใช้สายตา เออทีมงานเดี๋ยวจบแล้วไปเรียกด้วยนะเดี๋ยวพี่ออกไปกินน้ำแป๊บนึง เอาเรียบร้อย ผู้ชนะน้องเซฟ
ไม่เกี่ยว
จีขำอะไร
ตัวเล็กบิน
จีขำอะไรจีขำอะไร
ฮะ มันมันอยู่ๆมันก็พูดมา
ขำอะไร พูดงี้เลยเหรออ๋อ
เขาเรียกว่าท่าไม่ตายพี่
คือในไลฟ์อาจจะคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยเซฟพูดอะไรเซฟพูดว่าคุณพ่อสบายดีไหม คุณพ่อสบายดีไหม
แล้วมันพูดออกเป็นเสียงแล้วไง
เออ จีก็เลยสบายดี
สบายดีสบายดียัง
พ่อสบายดี งั้นหมายความว่าของที่แจกก็จะเป็นของเซฟพร้อมกับหมวกแล้วก็ลายเซ็นใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ยอย่างนี้มันจะอีกคนนึงก็จะไม่ได้ดิ
ถอดให้เลยได้ไหม เดี๋ยวผมเซ็นด้วยก็ได้ครับ
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พี่คิดอีกเกมดีกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวพี่คิดอีกเกมให้อันนี้คิดแบบสดๆเลยเดี๋ยวคิดอีกเกมให้จะได้จะได้แบบเฮ้ยไป challenge อีกรอบหนึ่ง
ตามสคริปต์ครับพี่ตามสคริปต์
คราวนี้เออตามสคริปต์มันไม่มีเราไม่มีสคริปต์ <laughs> แล้วพี่คิดอีกเกมให้รอบหนึ่งทีมงานมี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 อะไรให้น้องๆเล่นไหมฮะ
โอเคครับ
อ๋อ
โอ้ยพร้อมจังเลย
เราเป็นคนพูดจาชัดเจนไหมอันนี้พี่ขอถามก่อน
ชัดมาก
ภาษาทงภาษาไทยนี่ได้ไหม
ใช่แบบผมเก่งกับภาษาไทย
โอเค
เรื่องนี้นอ
คอออนนอแขน
เออไปคลายลิ้นก่อน <laughs> วันนี้เราจะให้ร่วมสนุกอีกเกมหนึ่งโดยการพูดคำยากๆใช่ไหมประโยคยากๆใช่ไหมทีมงานเรามีประโยคอะไรเด็ดๆไหม
ใหญ่
ขอร้อง
อ่าทีมงานเปิดเลย กล้วยอบเนยโรยเกลือสามรอบ
ง่ายมากเลยผมพูดทุกวันเลยครับ
อ่า
ก่อนนอนก่อนแปรงฟันผมต้องพูดคำเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
จริง
เพื่ออะไรถามเพื่ออะไร เพื่ออะไร
อดอ้าคนก่อนว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค เราให้ผู้ชนะเริ่มก่อนไหมหรือให้ผู้แพ้เริ่มก่อน ให้ผู้ชนะเริ่มก่อนดีกว่า
เขาอันนั้นไม่น่าเป็นผู้ชนะ
กล้วยอบเนยโรยเกลือสามรอบ
ต้องเร็วไหมครับ
ความเร็วเป็นไง แต่มันต้องเร็วแต่ว่ามันมันต้องไม่เร็วจนฟังไม่รู้เรื่อง
โอเคความเร็ว โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณนะหนึ่งสามพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง พี่ว่าเซฟแน่พร้อมแล้ว
โอเคครับพร้อม
หนึ่ง สองสามไปครับ
กล้วยอบเนยเลยกล้วยอบเนยเลยกล้วยอบเนยเลย
ปั๊บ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 โอ้
โอ้ย
เซฟเอ้ยพังตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย
มาใหม่ครับ
เอาอย่าหยิบหมายมาเอาวางไป
ถือถือ ถือว่าเมื่อกี้คัดเมื่อกี้คัดเมื่อกี้คัดเอาใหม่เดี๋ยวพี่พี่นับห้าสี่สามสองเอาใหม่นะห้าสี่สามสองเชิญครับ
ครับผม กล้วยอบเนยเลย กล้วยอบเนยเลยกลัวเด้ มาละ
คือไม่ต้องให้
เดี๋ยว
จริงๆอ่ะ
ผมไม่ต้องเล่น
ยกให้ของรางวัลให้ให้จีแจกเลยก็ได้อาจีไหนๆเออ
ตัวอย่างผมจะให้มันดูตัวอย่างว่ามันเป็นยังไง
อันเนี้ยเป็นเป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างที่ไม่ดี
ที่ไม่ควรทำตัวอย่างที่ไม่ควรทำ
ก็ไม่มันไม่เก่งภาษาไทย
ใช่อาจีเดี๋ยวโชว์ความเป็นภาษาไทยโชว์ความเป็นคนไทยของเราหน่อย
ใช่ครับ
พร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วครับผมในไลฟ์นี้พร้อมมากด้วย เดี๋ยว ถ้าไม่ได้เขาเตรียมทับถมอยู่นะเขาเตรียมถมถุยอยู่นะเราโม้ไว้เยอะนะเราโม้ไว้เยอะนะ
จริง โม้ไว้ซะเยอะอะ
โอเคฟินฟิน
จีนะอ่ะสามสองเชิญครับจี
กล้วยเนยโรยเกลือกล้วยเนยโรยเกลือกล้วยเนยโรยเกลือ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ก่อนนอนสามเวลา
กูต้องโดนสอบเวลา
เชื่อพี่เชื่อแล้ว
พูดก่อนแปรงฟัน
พี่เชื่อแล้วว่าพูดก่อนนอนก่อนแปรงฟันพี่เชื่อแล้วจริงๆอ่ะเท่ากับว่าทั้งคู่ก็ได้แจกของรางวัลของตัวเองนะครับอ้าวอย่างนี้ก็เป็นกำไรกับคุณดู
อ่า
อืม
เตรียมเซ็นด้วยนะเตรียมเซ็นด้วยนะ
ทั้งคู่เลยครับ
เออเตรียมเซ็นด้วยก็หมวกของใครหมวกของมันหรือว่าคุณอยากจะไปเซ็น